ก็เลยเหมือนกับว่าไปคุยกันอีกทีที่เบลล่าแล้วก็มีปากเสียงกันประมาณนั้นครับยืนเถียงกันเฉยๆครับ
ไม่ไม่มีนะครับพี่บ๊อบผมไม่ได้เป็นคนเถียงนะครับ
อ๋อก็เถียงก็ทำก็ไม่ได้ทำไงเถียงไปเถียงมา
มันมีอยู่ไอ้เด็กเสียงเด็กๆน้อยๆมันแบทสวนขึ้นมา ใครอะสักคนหนึ่งอะ
ยังไงอ่ะคือที่เขาเขาเขาปากเสียงกันนะ เขาปากเสียงเขาที่ว่าคืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้เถียงเขาเลยครับ
มันก็พอของเรื่องเรื่องของบิ๊กโจ๊กที่เล่ามาก็ ก็เหมือนเป็นการเล่าเราเราหลังจบ story นะครับแต่ว่า ไม่ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นอะไรเหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของอีกคนหนึ่งในแก๊งก็ก็โดนเล้าเหมือนกันครับหลังจบ story ก็เลยเหมือนมาคุยมาเคลียร์กันนี่แหละครับ
มึงบอกเราแล้วเขาบอกไม่เราแล้วยังไงต่อ แล้วอ่ะเดี๋ยวเอางี้ก่อนเนื้อหา
มันไม่ตรงอยู่แล้วครับพี่ก๊อฟมันไม่ตรงกันอยู่แล้ว
แล้วเลเวลล่างคือไงก่อนเลเวลล่างอะคือไงดีกว่าทำไมถึงแบบอยู่ดีไปคุยกันได้อยู่ดีไปนั่งซักกันได้อยากรู้เงี้ยมากกว่า
อันนี้ผมมา
ทาง
มาทีหลัง
ทาง LK เรียก MKK ไปคุยอะครับ
อ่า LK เรียก LK ไปคุยอ่ะเป็นไงต่อ
แล้วผมก็มากัน
คือผมพวกผมโดนโดนจี้ปมครับ เรื่องเรื่องสกอร์ศูนย์ครับ ใช่
คือพูดมาเลยเหรอ
ไม่แต่ผมผมบอกแล้วผมไม่ได้เป็นคนพูดไม่ได้เป็นคนทำ
มีได้ยินสองคนเลยครับมีมีบิ๊กโจ๊กแล้วก็เสียเทสที่ได้ยินว่า
ผมไม่ได้พูด
เอ็ม เค ล้อพวกผมอะมันเป็นปมไงตอนเนี้ย
ฮะ
ไม่แล้วคำถามเนี่ย แล้วเขาพูดจริงไหมขอดูหน่อย มีมีอะไรให้ดูไหม หรือว่าแบบมีพยานตรงนั้นพอที่แบบ
ไม่มีครับ ตรงนั้นตรงนั้นมีแค่ K เค โอ ดี กับ LK ครับ
แล้วแล้วแล้วรู้ได้ไงว่า เอ็ม เค พูดอ่ะ พี่ไม่ได้ว่าว่าว่าเราโกหกนะแล้ว
ไม่แต่ตอนแต่ตอนแรกตอนแรกที่เจอเขาอ่ะผมก็พูดเล่นกับ เค โอ ดี พูดกับพี่น้องกันอ่ะ
เออ
ท้ายก็
เนี่ยครับให้บิ๊กโจ๊กเล่าดีกว่าบิ๊กโจ๊ก
แยกย้ายกันไปแล้วครับ แต่ว่ามีมีเขาที่เป็นชุด LK อ่ะเดิน
เสียเทสมาหน้าสะพานอ่ะ
เดี๋ยวบอสบอสรอต้นเรื่องนะเดี๋ยวให้เฮีย
เหมือน สุดท้ายเขาก็เดินมามาในวงที่ที่คุยกันนะครับ
เฮียมาเล่าด้วย
อืม
เอ็ม เค เขาไม่ยอมรับ
พี่ลืมปรับไอ้นี่เปล่า
มันเป็นที่สาธารณะหรือเปล่า
ปรับลำคอปรับวงเสียงว่าผมก็ไปตีไอ้นี่ปกตินะจะไปตีตู้ตรงนั้นนะแล้วอยู่ตรงนั้นพอดีอะ
ตอนแรกผมคิดว่า
บ้านหรือเปล่า
บิ๊กโจ๊กน่าจะหูแว่วแล้วครับ
ครับตอนนั้นน่ะ
แต่ทีนี้เสียเทสผมก็ได้ยินเหมือนกันไงแต่น่าจะคนละเคสกัน
ไม่หมายถึงว่า
ลองขอ
ไอ้ พี่จะมาเหตุการณ์ก่อนคือ เอ็ม เค ยืนคุยกันอยู่ไอ้เออปื๊ดยืนคุยกับใครอยู่ไม่รู้แล้ว LK วิ่งเข้าไปในมุมมองปื๊ดถูกไหมแต่ในมุม LK คือกูยืนเฉยๆก็ได้ยินเพราะเสียงมันไกลมาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ใช่ไหมปื๊ดหรือไง หรือไงโจ๊ก
แต่ถ้าในมุมมองผมผมก็เล่าแค่ในมุมมองผมไปแล้วครับว่า คุยกับเคลดีอยู่ แล้วก็เขาเหมือนทำไปตีอาวุธแล้วก็แยบเดินมา แต่เขาไม่มีไม่มีท่าไปตีอาวุธเลยนะแล้วก็เดินมาในวงที่คุยอยู่ครับ
อ๋อ อันนั้นคือเอางี้พี่แยกเป็นสองประเด็นนะครับเอาแบบตามความเชื่อของ เอ็ม เค ก่อนแล้วกันถ้าตามมุม เอ็ม เค เนี่ย เอ็ม เค บอกว่าผมยืนคุมคุมของผมอยู่เฉยๆแล้วถ้าหากมีคนบุคคลที่สามอะเข้ามากลุ่มนั้นเองโดยที่เราไม่ได้วิ่งไปหาเขาเราไม่ได้เปิดตะโกนแซะเขาหรือก็ตามทีตรงเนี้ย เอ็ม เค ไม่ผิด อ่าแต่ที่ในมุม lk เนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยก็อยู่ในบริเวณที่พื้นที่สาธารณะแล้วเขาได้ยินแต่ตอนนี้ที่ได้ยินอ่ะไม่รู้ว่าได้ยินจากระยะไหนอ่ะแค่ได้แบบว่ายืนมันยืนในกลุ่มของเราเฉยๆอ่ะ
เนี่ยอ่าสภาไหนครับ
แล้วเขาเข้ามาเองอะอย่างที่บอกเราไม่ผิดแต่
ไม่แต่ ครับ
ใช่
ถ้าเขาอยู่ไกลๆนู้นเขายืนอยู่ตรงแบบ
เนี่ยเหรอ
ยืนตรงหน้าอ่ะตรงหน้าตรงบันไดก็ได้แต่เราเปิด shouting หรือเปิดอะไรให้เขาได้ยินอันนี้พี่ว่าได้เล่นอยู่ อันนั้นคือแซะ
แต่แต่ในแต่แต่เวลาผมคุยอะไรกับพวกแบบเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย ผมแทบจะไม่เปิด normal แล้ว
ชื่อไม่ได้แล้ว
ผมจะเปิดแค่ไอ้กระซิบเองนะเวลาผมคุยอ่ะ
เออ เออ
น้อย
เนี่ยแหละนี่แหละปัญหาคือตอนนี้แหละว่ายังไงเพราะเพราะฝั่งแต่ละฝั่งก็ ไม่มีอะไรมายืนยันกับกูเลย
เราเราใช่ครับใช่ครับเราในมุมมองตัวเองนั่นนะ
เออเราขอแบบมุมมองคนอื่นคนกลางมันมีไหมหรือแบบพยานตรงนั้นที่พอน่าเชื่อถือไหมมีสภาอยู่ข้างล่างไหมเคยเห็นสภาแถวนั้นไหม
ไม่ไม่มีครับพี่
แล้วก็ตามนั้นนะครับ ใครถ้าใครหาอะไรที่พอจับจ้องได้พอฟังเข้าหูได้พอแบบให้พี่รู้สึกว่าเออน้ำหนักใครมากกว่าก็ลองหาดูเพราะตอนนี้แต่ละคนเล่าไม่เหมือนกันเลยเล่าในมุมของตัวเองว่าตัวเองไม่ทำเป็นโดนโดนกระทำทั้งนั้น
โด
ครับพี่
ดังนั้นครับรอบหน้าไม่มีอะไรลงมือก่อนนะครับขอกรุณาหาหลักฐานให้ชัดเจนในการจับต้องตอนนี้ชัดเจนเนาะ
โอ้ยกู โดนสิงกูโดนสิงอยู่
ครับพี่
ว่าตอนนี้เป็นยังไง
แพ panic มากเลยครับพี่พี่กอบ panic มาก
ไม่เป็นไรครับออกไปรับรองว่า panic กว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอฟัง เสียเทสลองลองเล่าหน่อยของเสียเทสเป็นยังไงอะ เสียเทสอยู่ไหมโอ้
เล่าได้เล่าได้
เมื่อวานนะเมื่อวานเมื่อวานเรื่องเรื่องเรื่องเมื่อวานครับ
ยิ่งมีหลักฐานยิ่งดีเลยครับ
คือผมยืนอยู่หน้าตู้แล้วมันมีเสียงคนเสียงเด็กๆคุยกับคนชื่อเสือหรืออะไรเนี่ยแหละครับบอกว่า ผมตบ LK แบบยับเลยอะไรสกอร์ไข่อะไรประมาณเนี้ย
แล้วเสียและและคนที่พูดเขาอยู่ตรงไหนครับบริเวณไหนใกล้ๆกันไหมหรือ
เออพูดพูด ใกล้ๆกับผมเลยผมยืนอยู่ข้างๆเขาเลย
ผมว่าน้องๆผมน่าจะรู้จุดยืนตัวเองดีครับไม่ไม่น่าจะไปพูดอะไรอย่างนั้น
อืม
เออจริงๆอ่ะถ้าถ้าถ้าไม่นับตอนเบลล่างจริงๆวันก่อนเมื่อเมื่อวานผมก็ได้ยินครับแต่ว่าผมแค่ไม่ได้อะไรเพราะว่า ผม วิ่งผ่านเฉยๆมันก็ได้ยินนะ เพราะว่า มันก็พูดเรื่อยๆครับ มันไม่ใช่แค่วันนี้หรอก
เอาเอาเอาจริงนะผมว่ามันถ้าถ้าถ้าน้องผมทำจริงก็วันหลัง อยากให้ โทรศัพท์โทรศัพท์ไปเลยครับก็ มาบอกสภาเลยก็ได้ครับผมก็
ใช่ครับอ่ะตามนี้
ไม่งั้นผมก็ไม่โอเคกันถ้ามามามาอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่สรุปง่ายๆครับขอหนึ่งเลยขอหลักฐานชัดเจนที่จับต้องได้ครับมีวิธี gameplay มีอยู่แล้วแล้วก็สองไม่ลงไม้ลงมือก่อนนะรอบหน้าจะแซะจะด่าไงก็ได้ก็เต็มที่แต่ขอไม่ลงไม้ลงมือก่อนนะครับเพราะว่าพี่รู้สึกว่าการลงไม้ลงมือโดยที่ไม่มี story อ่ะมัน มันแปลกๆอ่ะ
มันมีพี่มันมีแต่พวกผมแค่ไม่มีหลักฐานเฉย
อ่าก็ยังไงก็ไม่ว่ากันไงก็ไม่ได้ว่าผิดนะแต่รอบหน้าก็ขอหลักฐานด้วย แค่ไปลงไม้ลงมือก่อนที่หลักฐานมีแล้วกันตามนี้ แต่ถ้ามีหลักฐานแล้วจะลงไม้ลงมือไม่ว่ากัน ไปครับไปยืนด่าข้างนอกต่อชิวๆตอนนี้แยกย้ายเลย
ขอบคุณครับพี่ครับผม
ครับบอส
อะไรวะ
มัน
มัน
เอามันเอามันเอา เค โอ ดี เป็นพยานได้นะครับแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองซื้อต่อ
แต่ว่ามัน
เอาเอางี้ให้ผมลองซื้อไหมครับผมพอพอคิดออกแล้ว
มันหนัก
เอาดิ
เดี๋ยวพี่โจ๊กถ่ายให้ผม
ลั่นดิลั่นดิ
ผมไปจูงจมูกไอ้โฉมาก่อนไปควายอย่างมันอ่ะ
ตอนนั้นก็เพราะว่าตอนเขาพูดก็คือวงนั้นก็มี เค โอ ดี
อย่าให้มันหายใจฟังกูดี
เค โอ ดีโดนแน่
เอาให้มันเอียนอ่ะคือเคดีก็เล่นดิก็ผัดกันแน่ๆเอาให้เหนื่อยอ่ะ
ไหวพี่ไหวเชื่อผมดิ
ไปเนาะ ที่นี่มันถ้ามีพยานมันเล่นได้ป่ะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้
หลักฐานต้องเป็นเอฟ
ก็คือต้องต้องเป็น
สิบสอง บวก อ่า
ต้องเป็นแบบโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เลยเท่านั้น
ถูกครับ โทรศัพท์จะใช้เสียงได้แต่ถ้าเป็น เอฟ สิบสอง หน้าจอได้เลย
เป็นรูป
พยานปากหน่วยงานมันได้
แต่ว่าข้อถามว่าได้ไหมได้อันนั้นแต่ว่า
ได้ยินแต่มันได้
ใช่ถ้าเป็นหน่วยงานมันยืนยันได้
เขามีไอ้ เอ็ม เค เค เขามีออร่าวะ
มันเป็นของผู้หญิงอ่ะไปเปลี่ยนที่นายกอ่ะ
หมายถึงยังไงอ่ะ
อันนี้เอาเอา ติดเลยไหมครับเดี๋ยวผมไปปั่นมันจนจน
มันก็รู้อยู่แล้วแหละมั้ง
ให้มันเข้ากับผู้หญิงเนี่ยเก็ตนะ ของผู้หญิงเขาอันนี้เอาเอาออร่ามาก่อนนะ ใช่ของผู้ชายเขา
อะไร
อะไรเคลียร์สล็อตให้เสร็จสักทีน้องเร็ว
มัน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 
ๆให้กูถือไข่อีกนานไหมไอ้ปัญญาอ่อน ไอ้สัตว์เนี่ย มึงเดินแรงได้เลยถ้าเจอมันอ่ะเดินเดินแรงเลย
ได้ได้ครับบอส
แหลมแหลมแหลมจะบอกเอาให้ติด
ได้ได้ครับได้ได้
ครับได้ครับ
น่าจะลงไม่ติดมั้ง
พี่งอม
เขาบอก
งอมทำไมอ่ะ
พี่งอม
ก่อนไหม
เร็วๆนี้เขาบอก
กระพงกับพ่อไม่กอดแล้ว
มันชนะกูจริงเปล่าวะไหนเป็นนี้อ่ะไอ้เหี้ย
พ่อไม่กอดแล้ว
ป๊าเอาป๊าป๊ากอดหน่อยสิเอา
กูรู้ว่าหมา
ป๊าป๊ากอดสิเอา อ่า เอาพี่จับกอดด้วยสิ
ไม่กอดหรอกวันนี้เดินหนีไปไม่กอดหรอก
เอาป้าเอาอุ้ยทำไมมันมีแต่คนขี้น้อยใจวะ
นั่น
พี่เบนไม่กี่ใบวะหรอ
เดี๋ยวไปหาเล้ามันไง
เสียงลูกใครวะ
ฮัลโหลทีมเล็ก เล่นไก่มีกี่ใบอ่ะ
เล่นห้าสิบครับตอนนี้
น้อยจัดเลยวะ
มันเล่นน้อยอะดิมันไม่ได้กล้า
พี่กินมึงเห็นความเหงาของพี่กอฟยัง
เล่นสักร้อย
มันเป็นอย่างนี้แหละ เห็นปะล่ะ
เล่นจบก็ซื้อต่อก็ได้ครับเรื่อยๆ
เพื่อน
มันกะไม่ให้แก้เลยอะเล่นห้าสิบใบอะน้อยมาก
กะไฟเดียวจบเลยดิเหี้ย
ไฟเดียวจบเลย